หนูจะเก็บเสียงหัวเราะปีไปนั่งข้างบ้าน
เนี่ยไปเลยไอ้ญี่ปุ่น
เอา เนี่ยเดี๋ยวน้องติดไข่พี่ อะไร มันไม่ได้กับป้าเนี่ยเลย
อ๋อก็ได้ก็
ม่วนอ่ะ เป็นที่ม่วนในงานเนาะ
เนี่ยไปวันนี้ คนจ้างเขามาเยอะอันนี้อ่ะ
กะ
อืม
น้องโดนจ้างกะ
วัน500อ่ะ
ว้าพี่จุ
<laughs>
จุนี่20 บาทเหมือนกันมา ขออนุญาตนอนนะเจ้ากรณีนี้
อยู่โรงเรียนไหนมาเรียนอ่ะ
หนูบอก
อ่านก็มาแจ้งมุก
เออ
ความรู้น้อย
ฟ้ารักพ่อ เออ
<laughs> ใจฮะ
ลูกอันนี้โรงเรียนสวนกล้วย
มีที่ไหนนะ <laughs> โรงเรียนสนบ่แปลกใจอันตัวใส่หมวกนี่มาพอดี <laughs> โรงเรียนสวนกล้วยเปิดมีล้อสูบหมวกนี่มาเอามันดูหน่อยหมวกอะ
สวนกล้วย อะไร เรียนสวนกล้วยวิทยาคาร แน่ๆถามกู
วิทยาปอคัน
ไม่คารเลยนะการมา
การเก็บก็
เนี่ยแล้วก็กูข้าเอาลูกสวนกล้วยวิทยาคารมา แน่นอนพี่อิมเจอหนู พี่อิมเจอน้องอะไรสวนกล้วยวิทยาคาร โรงเรียนใหม่เปิดเมื่อตะกี้นี่ก่อนออกบ้านก่อนออก
หูแล้วมันมีที่ไหนมันก็ได้ยินสักเถอะ
ไม่โรงเรียนเปิดมาไงพี่แบบได้ยินไง
ยื
เปิดเมื่อกี้นี่
เปิดใหม่ไปได้ยินที่ไหนฮะ
แล้วนะ
โรงเรียนที่ไหนเปิดปุ๊บมาทัศนศึกษาปั๊บเลย
มาเลยมาเลย ไปถึงเอ้ยค้านเหตุมาเลย เนี่ยปลาหนูแค่หอยแล้วถ้าหนูตัวซดเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ผ่านละ
<laughs> เออ
แต่ตัวนะ ก็ลงโต๊ะพอแรกได้แบบเฉยๆอย่า
พูด อย่า
ถ้าตัวได้พี่
ปีเก็บอันนั้นไว้ล่ะ
นี่นะ
เป็นความทรงจำไง
พัตเตอร์ไปคือตัวลูก
โอ้โหมันก็ขยันเนาะ
นะเยอะ ความรู้สึก มันเป็นไงบ้าง
ก็โง่
ว่าตอนนั้นตอนคิดว่าพัตเตอร์มีหนังผู้ชายมั้งอ่ะ ก็พี่ว่าพี่ปัจจัยพี่กว่าของเปิดเป็นหอยนะลูก
ทานแล้วอ่ะ
เออ
<laughs>
มันนั่งมาไปพิธีมะ เราจะไป
นี่ไงก็ขี้เล่นดำแล้วนี่
เราจะไปขี้ค้านเราเป็นหญิงอ่ะเราต้องมันตีมันเมื่อนานแฟนทำได้เนอะ
เออเป็นปมของพี่อีกอะ
เปิดนั้นชอบคนมันตีมันมือแม่สีเรือนละอย่างนี้ก่อน เอาไปขี้ค้านเขาไปเอาแล้วเหรอ
มันนี่
จะเอาสตางค์อย่างเดียว
สตางค์ ป้าป้าจ๋า
อืม
เออ
เพื่อขี้ค้านป่าก็มาเอาวะเนาะเออได้กินอะไรเฮ้ย
เออ ไม่หาเงียบแล้วเจ้าจบ
ไปห้องคนที่เขามาติดมาแก้บ่ หืมใครเอามาติดไปห้องเขามาแก้
<laughs> เนี่ย
<laughs>
เนี่ยผิดอ่ะ
เพิ่นก็ม่วนน่ะมันก็ง่าย
พอเฮาเหรอ พูดม่วนอ่ะ
ง่ายยัง
พี่ถามเลย
<laughs>
<laughs> เหมือนเราอ่อนนั่งลอกข้อสอบกันเนาะ
สมัยเฮียนพี่บ่เคยลอกใครเด้อ พี่มั่นใจอะพี่กาทันที จะได้บ่ได้มันอยู่ที่คำนี้ของเขาจบ
พูดซะยาวคำตอบคือมั่วเจ้า
<laughs>
<laughs> พี่ข้าวอ่ะคือเอาพี่พี่บานไปนี้ เนี่ยแล้วบทจะเงียบก็เงียบเลยนะอุ้มจ๋าเลยนะ introvert เลยอะ
ได้หลายอารมณ์ในเวลาเดียวกันนะใครเนี่ยยังปีได้พ่อง
อะไรไบโพล่าค่ะ <laughs> เออ
โอ้ยิ่งกว่าไบโพล่าแหม
ม่วนอ่ะ
<laughs>
<laughs>
นี่มันต้องใช้นี่คัตเตอร์กับเจ้า
อ๋อ บางคนก็ใจแต่น้องบ่ใจเจ้า น้องน้องพี่
น้องใจเหรอ
สุมาตอนนี้ตัวใดเนี่ยเจ้าอ๋อ
<laughs>
วันที่ 33
อ่าจะ 31เจ้าโอ้หน้าอย่างมันหนุ่มหรือเปล่ากันนะ เพิ่นมาแต่งค่ะ
เออ
ไหน
เนี่ย อันนี้
นี่เนี่ยจะ
จะ31อ่ะ
นี่จะ31อี
เจ้าปีนี้กะ
อันนี้ 30อันนี้33
จะปีนี้กะ
เจ้า
ห่างกับไปสอง
โอ้ อันนี้ลูกหนึ่งแล้วลูกมาตัวเอง
อ๋ออันนี้ลูกสองแล้วเจ้า
ลูกสองกะใครได้สองเหมือนกันนะว่ามาไหม
ปล่อยแล้วกะเจ้า
มันลูกยากเลยเจ้า เขาได้ท้ากันได้ไหมเดี๋ยวนี้ อันเดี๋ยวนี้อัน5 ขวบฝ่ายจะ6 ขวบในสายแล้วเจ้า
อ๋ออันนี้ลูกคนแรกจะเจ็ดวะคนที่สองจะสี่
อ๋อเปิ่นดีค่ะเปิ่นจะพ้นละ
จะพ้นยัง <laughs> จะพ้นปะ
มันมาอู้เรื่องไงแบบต้องอุ้มได้หอบอย่างนี้ละไง
อ๋อ
ม่วนอ่ะ พี่ม่วนกะ
ม่วนก็ตัวว่าตัวแกจะม่วนก็ ถ้าตัวม่วนพี่ก็ม่วน
วันไหนจะเสร็จ
<laughs> ถ้าตัวแกวันนี้ก็เจ็ดแล้ว
มาจ้ายเดี๋ยวพอเหรอ
อันนี้เปิดมาเขาตีนะ
ก็ตัวพวกนี้พี่เกะมันเนี่ยพอดีแล้วน่ะ
อุ๊ยเก่งอ่ะ
เออแล้วตัวเมาน่ะพ่อมันลูก
เดี๋ยวอันกรุณาอย่าติดสติ๊กเกอร์ของ
นี่เหรอ อ้ำอ้ำ
อ๋อเอาตัวกิน
งาน
มีอะไรที่ใต้ พอดีมาติดทีหลังนะคะ
ตลก
เจ้า เขาไปตีสระบุรีอะค่ะ เจ้า มาเขียนว่าบอก
อืม
โอ้ไปแล้วเนี่ย แต่แล้วบอกว่าเดี๋ยว มาแกะกันไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งลุ่มอย่ามาแน่นหรือตั้งบนผมเป็นย่ำปะเดินย่ำเดินอ่ะยำเดินแน่น
ง่าย ทำมาแกขี้ตีนเพื่อนเหรอ
หืม
ทำมาแกขี้เกิดเพื่อน
อืม
ชีวิตฮอลแลนด์โคตร
เลือกเกิดได้ไหมอ่ะ เลือกเกิดได้คงไปเป็นอันนั้นพุ่นละ เทพได้บนสวรรค์
เอา <laughs> ทำเป็นคน
เทพได้ละ
แต่คนงามที่มีตังค์
นับหนึ่งละ เจ้า
ไข่มาติด
นี่ปีก็บอกงู
เออ ปีเลยแก
ปีกลับมาอยู่ที่นี่วันนี้
กะ
แล้วพอเวลาจะเล่า ต้องเบาต้องมี
ก็เยอะเอาอ่ะ มาเจอกันแกแล้วเร็วเร็ว say hi Can you join with my video clip
ก็อาสาอาแล้วก็เสก
<laughs> มันภาษาเดียวกับมึงเลยอ่ะ
มาช่วยกันช่วยกันลูก
โทนา โทนาปู ชอบอะความเสื้อ
สะดุ้งสะเด็น
เนี่ยผิวมึงดู
มาช่วยกันช่วยกันช่วยกันมาลูกมา
sexy lady อ่ะ
นี่ไงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไงนี่เอามาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
เนี่ยจะได้หกอันนี้5 ขวบป่าจะได้6 เมษาแล้วจะเกิดเมษา แล้ววันนี้อ่ะโรงเรียนเปิดมีกิจกรรมแล้วเป็นเวลาครูคนเดียวบอกว่าจะมาทัศนศึกษากับคุณแม่และพี่ๆเขา
อื
<laughs> ครูถามคุณแม่จะไปไหน
ม โอ้เก่งอะเนาะ
<laughs> เขาอู้
โอ้ยพี่หนูอันนี้แล้วอ่ะเล็บหนูขี้ดำแล้วเนี่ย หนูหุยเนอะ
พี่ยังเป็นอย่างนั้น
เออ
มันไม่มีผู้หญิงผู้ชายเจ้า
ไม่แม่
อันคนแรกป้าจายเจ้าคนที่สองไม่ยิง
โอ้ มาขอละมีครูหรือยัง
เจ้า
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ปิดนี่อลังการแน่นอน สมัยนี้ใช้เงินเหรอ
เจ้านั่นแหละ
คือเลิกถ่ายรูปมานั่งแกะแล้วอัดคลิปเอา กูอ่านมันจะ10 นาทีแล้วมึง
ฮะ ขึ้นรถแล้วค่ะโหไปละ ไปน้องฟูไปละ
ไปไหนก็
โอ้ยให้อยู่นี่เมื่อไหร่ได้มาช่วยกันนะเจ้านะ
<laughs>
พี่หนุ่มพิกลาแล้วเนอะ
เจ้า
เจ้าวันหลังมาใหม่ค่
อุ้ยอู้ดีว่ะเออเจ้า
ขอบคุณเจ้านักนะเจ้า
ะ
เจ้ามาว่า
เจ้าไปแล้วเจ้
ที่มา
ว้
า
ช่วยกันเจ้า
าย
เจ้าไปแล้วนะเจ้า
เจ้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนงามสวัสดีเจ้าแม่แม่สวัสดีค่ะ
<laughs>
เจ้า
แม่แม่แบบ say hi hi
ค่ะ